รายงานผลการดำเนินการ โครงการส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดนวลจันทร์ สำนักงานเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ผู้รับผิดชอบโครงการ นายสุภวิทย์ การเวช ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ลักษณะของโครงการ เป็นโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร มาตรฐานที่หนึ่งด้านคุณภาพของผู้เรียน ประเด็นพิจารณาที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สอดคล้องยุทธศาสตร์ข้อที่หนึ่งของโรงเรียนวัดนวลจันทร์ ด้านคุณภาพของผู้เรียน กลยุทธ์ที่หนึ่ง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจและแก้ปัญหาได้ ตัวชี้วัดความสำเร็จ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจและแก้ปัญหาได้ ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปด วิธีการประเมิน การทดสอบความสามารถทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ เครื่องมือในการประเมิน หนึ่ง แบบฝึกคิดวิเคราะห์ สอง แบบบันทึกคะแนนแบบฝึกคิดวิเคราะห์ โครงการส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน สอง กิจกรรมสเต็มศึกษา สาม กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการโดย หนึ่ง ครูผู้สอนวิเคราะห์ตัวชี้วัดที่สามารถนำทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์มาบูรณาการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอง ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ได้ออกแบบ สาม ติดตามครูผู้สอน บันทึกแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ ทำแบบประเมินการกำกับ ติดตามการจัดการเรียนการสอน และสรุป กิจกรรมสเต็มศึกษาดำเนินการโดย หนึ่ง ครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ร่วมกันคิดกิจกรรมประจำฐานสเต็มศึกษา สอง ประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้ครูและนักเรียนทราบ สาม ให้นักเรียนเข้าร่วมในแต่ละกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนดในแต่ละฐาน สี่ ให้นักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจกิจกรรมสเต็มศึกษา กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ ดำเนินการโดย หนึ่ง ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกันคิดกิจกรรมประจำฐานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ สอง ประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้ครูและนักเรียนทราบ สาม ให้นักเรียนเข้าร่วมในแต่ละกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนดในแต่ละฐาน สี่ ให้นักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ผลการดำเนินการ ผู้เรียนมีคะแนนทดสอบความสามารถทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบจุดหกศูนย์ เป็นไปตามวัตถุประสงค์และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพของผู้เรียน ประเด็นพิจารณาที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ ขอบคุณครับ